สองคะแนนเต็ม ในเกมเปิดบ้านเจอกับชลบุรีครับ โอ้แล้วลูกนี้เกือบจะดักได้ครับสถานการณ์ของแพร่ตอนนี้ก็เจริญแล้วก็สุพรรณบุรีเมื่อวานนี้เก็บสองแต้มเต็มเพราะฉะนั้นวันไม่ใช่งานง่ายแน่นอนครับ ดูเกมเสิร์ฟวุฒิเดชฤทธิ์พวงครับโอ้โห วุฒิพงษ์ภักดีบ้างครับวันนี้คู่หน้าเป็นแสนไกลดาวเรืองแล้วก็พิพัฒน์บัวชัยสุวพงศ์ครับ ดูลูกนี้แก้ไขอาครับเป็นโอกาสของแสนไกล เตะฉลับบล็อกออกข้าง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวฟาดที่ ก็เป็นนักตะกร้อระดับแถวต้นๆของตะกร้อไทยลีก ดูพุทธิพงษ์ภักดีเสิร์ฟลูกนี้ วุฒิเดชรับนิ่งเลยครับ โอ้ปัญญาศาสตร์เตะโดนบล็อกของแสนไกล อภินพแก้วก้อนครับได้เป็นตัวจริงยาวๆเลยครับในเลที่สอง ดูพุทธิพงษ์ภักดีครับทีนี้เอาจนได้ครับ ตามอยู่สองห้าอู้เสิร์ฟนี้พุทธิพงษ์เปิดหลุดออกไปข้างแต่ว่าพิพัฒน์จะเอากลับมาได้ครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้ นี่ใช้คำว่าท่วมบล็อกเลยครับลูกนี้ สุดท้ายได้กลับมาเล่นกับแพร่แล้วก็กลายเป็นตัวจริงจนถึงตอนนี้ครับ ยกสูงแสนไกลพยายามจะแตะหยอดทว่า น้ำหนักมันเลยไม่ถึงอ่ะ กลับมาเสิร์ฟนำอยู่หกต่อสามเสิร์ฟตรงตัววุฒิเดชนะรับนิ่งเลยครับ ปัญญาศาสตร์เตะยัดบล็อกลูกนี้ก็ เด้งมาแล้วแต่ว่าไม่ได้ไปดักไว้ครับ หกต่อสี่เสิร์ฟลูกนี้ปัญญาศาสตร์ก็ยังเปิดได้ครับ ชิดเน็ตอู้ยัดใส่บล็อกออกข้างไปครับ ลูกนี้ชิดตะข่ายก็จริงนะครับแต่ว่าเลือกเตะยัดใส่บล็อกออกข้างไปครับเสิร์ฟอีกหนึ่งลูกทีนี้พลิกเน็ตใส่ปัญญาสะอาดครับ ทีนี้มาดูวุฒิเดชฤทธิ์พ่วง รับนิ่งเลยครับ แล้วก็ พิพัฒน์ยกให้โดดแตะหยอดแล้วมันไม่ข้ามแล้วทีนี้เตะให้ขาดไปเลยครับ ห้าต่อแปดเสิร์ฟลูกนี้โอ้แสนไกล เจอขวาสุดลูกนี้เข้าไปของยากครับ ตามมาเป็นหกต่อแปดแล้วลูกนี้เปิดหลุดไปพุทธิพงษ์เอากลับมาแสนไกลเจอบล็อกโอ้ยออกหลังไปครับ ในคะแนนครับแพร่ เสิร์ฟลูกนี้วุฒิเดชก็ยังรับได้ครับ ปัญญาติดบล็อกแต่ลงทางฝั่งของแพร่ครับ นี้ ได้ลุ้นเลยครับลูกบล็อกของแสนไกลดาวเรืองแต่ว่า ทีนี้ขวาสุดโอ้พุทธิพงษ์พักดี ขยับขึ้นแต้มสองหลักไปก่อนครับแพร่พุทธิพงษ์ไปทีทีนี้ปัญญาเปิดได้ ลูกยกอภินพแก้วกองก็เข้าจุดแล้วสุดท้ายครับ หาเจอจนได้นี้แสนไกลดาวเรืองตั้งรอหน้า จังหวะได้นะครับทั้งสองช่องทางรวมไปถึงโมโนทเวนตี้ไนน์ที่จะถ่ายทอดสดรอบชิงชนะเลิศในวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเวลา สิบสี่นาฬิกาเหมือนเท้าลอยขึ้นมาจากพื้นหรือเปล่าครับนี่ครับเสิร์ฟนี่ไปทั้งตัวเลยครับ น่ากลัวมากครับ เนี่ยครับเสิร์ฟแล้วทิ้งตัวไปด้วยครับ ลูกนี้น่าแต่ว่าสุดท้ายแสนไกลดาวเรืองครับก่อนที่จะกลับไปเสิร์ฟครับ ทีนี้น่า โอ้วันนี้แลกกันคนละหมัดสุดมาเลยครับ เสิร์ฟลูกนี้ปัญญาศาสตร์เอาอยู่ครับติดบล็อกโอ ออกหลังไปครับ มุมนี้ก็ ต้องดูว่าแพร่เองจะขอ challenge หรือเปล่าครับจังหวะนี้ ทีนี้วุฒิเดชฤทธิ์พวงมาเสิร์ฟลูกนี้พิพัฒน์เอาอยู่ครับ แสนไกลเตะลูกนี้ก็ เตะดึงหนีบล็อกนิดนึงด้วย ตามอยู่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ครับวุฒิเดชโอ้ลูกนี้หยอด หยอดถึงเท้าเลยครับ อ่าแต่ว่าสุดท้ายติดบล็อกปัญญามีโอกาสจะเตะคืนโอ้สุดท้ายกดหายเลยครับ โอ้บล็อกปัญ เสิร์ฟลูกนี้แสนไกลโอ้โดนอีกแล้วครับ สิบสี่เท่าครับ เสิร์ฟลูกนี้วุฒิเดชเปิดได้ครับอภินพยกสูง อู้แล้วดูปัญญาศาสตร์เตะหายเลยครับจังหวะนี้เฉียบขาดมากครับปัญญาสะอาดเนี่ยครับ กดทะลุบล็อกแสนไกล สิบสี่สิบห้าเสิร์ฟอ้าวครับ ดูวุฒิเดชฤทธิ์พวงเสิร์ฟลูกนี้พุทธิพงษ์เปิดไม่ออก แต่ยังชงให้แสนไกลแต่ลูกนี้เป็นแต้มได้ครับ เสิร์ฟลูกนี้พิพัฒน์ยังเอาอยู่ครับยกสูง แสนไกลดึงใส่หลังของปัญญาศาสตร์ลงทางฝั่งพิษณุโลกเจอบล็อกใหญ่แต่ว่า ถือว่าเลือกเล่นได้ดีครับลูกนี้ ดึงอ้อมหลัง ยังได้อยู่ครับจ่ายหัวเสาลูกนี้เหมือนเดิมครับดึงใส่บล็อกปัญญาจังหวะสิบแปดต่อสิบห้าครับสามแต้มได้หมดหมดเลยครับทีนี้ดูจังหวะพินพโอ้ไปสุดตัว แล้วก็มาเจอบล็อกของแสนอภินพนี่ก็ ไปชงจากหลังคอร์ตนู่นเลยครับกว่าลูกมันจะมาถึงนี่มัน ไม่ได้สูงพอที่จะให้ปัญญาสะอาดเตะให้มันท่วมบล็อกครับ เสิร์ฟอีกทีโอ้ยพี่นพแก้วกล้อง แพร่ครับ มีอยู่ห้า set point ครับ เสิร์ฟโอ้สามแต้มรวดเลยครับ วุฒิพงษ์พักดีครับสุดท้ายโอ้โห